เอา เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนผัวเมียอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะคะ
ก็หมดช่วงฤดูการเก็บมันแล้วครับ ทางนี้ก็มาเก็บตกตีข้าวกันครับ นี่ครับ พี่น้องรู้จักหรือเปล่าครับเนี่ย เรียกว่าค้อนนะครับ
อันนี้ค้อนตีข้าวนะคะ
ค้อนตีข้าวนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราก็รอไปติดตามชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ถือว่านานมากๆนะคะ ที่ไม่ได้มาจับแบบนี้นะคะ
ล็อก กึ๊บ ล็อกข้างบนนะนี่ แน่นปิ๊ก
อ๋อแต่ว่ามันเคยตีเขาติ เขาจะว่าเพิ่น
เคยตีแต่เด็กน้อย
เดี๋ยวบ่เคยเฮ็ดเลย
ถือว่านานมากๆนะคะ ที่ไม่ได้มา จับแบบนี้นะคะ
เป็น10 ปีแล้ว
10 ปี
มีแต่ใช้รถสีอย่างเดียว เวลาจะโยนนะครับ ปึ๊บ สมัยก่อนจะมีการ ซัดแข่งกัน ครับเหลา
ฮึบ
ยังก็เขาเอิ้นว่า
ไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนผัวเมียนะคะ ก็มาทำคลิปนะคะ ให้พี่น้องนะคะได้รู้ว่าประเพณีวัฒนธรรมของเรา
ของชาวอีสานเรานะครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กอยู่นะคะ ให้ย้อนวัยกันนิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะได้หาดูได้นะคะ เพราะว่าช่วงปัจจุบันนี้คือหาดูได้
ไม่มีแล้วครับปัจจุบันนี้หายากมากส่วนมากจะใช้เครื่องทุ่นแรงกันทั้งนั้นนะครับ
ไม่มียากมากๆนะคะ ค่ะ
เราก็เลยมาทำตัวนี้ให้เพื่อ ให้ดูวัยรุ่นจะได้
<laughs>
ดูนะครับเอาไว้ดูคนรุ่นใหม่เอาไว้ดูนะครับ
คนรุ่นใหม่ ค่ะ ยังไงก็
เผื่ออยากทำ
ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย